มาต่อจ้า สี่จุดสาม จ้า สี่จุดสาม คืออะไร สี่จุดสาม คือขอบข่าย ขอบข่ายคืออีหยังคะ ขอบข่ายคืออย่างนี้ค่ะ หยิบกระดาษขึ้นมาหนึ่งแผ่น อ่า เดี๋ยวเราจะเขียนขอบข่ายเนอะ อ่า เราหยิบกระดาษขึ้นมาหนึ่งแผ่น ปุ้ม อ่า สมมติว่าอันนี้คือกระดาษนะคะ หรือว่าภาษาอังกฤษคือ Scope อ่า นะคะ อ่า นะคะ ขอบข่ายมีอะไรบ้าง คือถ้าตามข้อกำหนดเนี่ย เขาก็จะบอกว่าเธอ เธอ เธอเอา สวอต กับตารางความต้องการและความคาดหวังเนี่ย เอามารวมในขอบข่ายนะ ถ้าวิธีการทำของดิวก็คือดิวก็ทำ สวอต ทำตารางความต้องการและความคาดหวัง แล้วก็มาแม็กไว้ข้างหลังขอบข่าย คือไม่ได้เอามารวมตรงเนื้อหาอะไรนะคะ ขอบข่ายคือเขียนสิ่งดังต่อไปนี้ ชื่อบริษัท ที่ตั้ง นะคะ ชื่อที่ตั้งนะคะ ถ้าเรามีหลายที่ตั้งใส่มาให้หมด แต่หมื่นสี่มันก็ไม่ค่อยแบบซีเรียสขนาดนั้นนะคะ สำนักงาน ที่ตั้งโรงงาน ที่ตั้งโกดัง ที่เป็นแบบเลขที่ เอ่อ บ้านเราอ่ะ อ่า เลขที่บ้านเรา ที่ตั้ง เอ่อ โรงงานนะคะ เอ่อ ผลิตภัณฑ์และบริการ เราเป็นธุรกิจประเภทอะไร บริการนะคะ แล้วก็มีกระบวนการอะไรบ้าง อ่ะ อันนี้แหละขอบข่ายนะคะ เขียน เขียนไปทำไมอะคะ เราทุกคนรู้จักบริษัทของเราเองดี แต่อันเนี้ยเราเขียนไปทำไมอะ เขียนแค่เนี้ยเหรอแผ่นหนึ่งใช่ อันนี้แหละคือ สี่จุดสาม ขอบข่ายนะคะ เราอะนะ รู้จักไอ้พวกเนี้ย เรารู้จักจริงๆ อ่า เราก็รู้แล้วล่ะว่าบริษัทเราชื่ออะไรที่ตั้งที่ไหนอะไรยังไงเรารู้หมดแล้ว อันนี้เป็นเรา เออ นะ แต่คนที่ไม่รู้จัก แต่ดันแบบว่าจะต้องมาเกี่ยวข้องกับเราอ่ะ ก็คือ เอ่อ จริงๆเขาใช้คำว่า interested party ก็คือ เอ่อ ผู้มีส่วนได้ส่วนเสีย แต่นี่แบบมอง มองว่าจริงๆแล้วไอ้ตัวขอบข่ายเนี่ย เขาต้องการสื่อสารกับ ซี บี อ่า certified body ที่เขามาตรวจระบบเราอ่ะ เออ เวลาเขามาตรวจระบบเราเนี่ย เขาต้องแอปเหมือนแบบเขารู้จักเรามาตั้งแต่ชาติปางก่อนใช่ไหม อ่า ไอ้ ไอ้คันว่าสมมติบริษัทเราชื่อบริษัทตั้งหวังเจ๊ง หวังเจ๊ง เจ๊งนี่ไม้อะไร อ่ะ นะคะ ไอ้คันแบบเขาจะไป search ใน Google เหรอ เอ๊ะ ตั้งหวังเจ๊งทำงานอะไรอ่ะ ก็ดูตลกเนาะ เอ๊ะ ตั้งหวังเจ๊ง เอ่อ มีผลิตภัณฑ์อะไร มีบริการอะไร มีกระบวนการอะไรบ้าง ไอ้คันเขาจะมาเดินมาถามเราเหรอว่า อืม ธีรดา บริษัทเธอทำอะไรนะ อ๋อ ที่ตั้งอยู่ที่ไหนนะ แล้วก็จดจดจด มันก็ดูตลก ดังนั้นเขาก็เลยพยายามแบบ พยายามให้ข้อกำหนดเนี่ยส่งซิกว่าเราจะต้องเขียนอันเนี้ยให้เขารู้ อ่า มันเลยเป็นข้อ สี่จุดสาม ไงจ๊ะ อ่า เราก็เขียนไอ้พวกเนี้ยไป แต่เวลาเราเขียนน่ะ เขาก็จะไม่ใช่แบบเขียนมาแล้วก็หยิบมาหนึ่งแผ่น อันนี้จ้าขอบข่ายใช่แล้วจ้า โดยมากเขาจะไม่ทำแบบนี้ เขาก็จะรู้ อันนี้เรียกว่าเป็นธรรมเนียมปฏิบัติ ข้อกำหนดไม่ได้พูดเนาะ เขาก็จะเอาอีเนี่ยไปยัดใส่ในสิ่งที่เราเราตั้งชื่อว่า manual หรือว่าคู่มือ คู่มือ สิ่งแวดล้อม อ่าอาจจะเป็น environmental manual หรืออาจจะเป็น management manual รวมกันเลย หรืออาจจะเป็น อี คิว เอ็ม นะคะ environmental quality manual อะไรก็ตามแล้วแต่องค์กร แล้วแต่ระบบเซตอ่าไม่มีผิดถูกนะคะเอ่อแต่ว่าอันนี้เรียกว่าเป็นธรรมเนียมปฏิบัตินะคะ โดยมากเขาก็จะทำแบบนี้ ไม่ใช่ว่าบังคับแต่แต่ร้อยละร้อยอ่ะก็รู้ร้อยละร้อยจะรู้กันโดย sense ว่าถ้าฉันอยากดูขอบข่าย ฉันต้องไปดูที่ manual มันจะอยู่ที่ manual นะคะ มีมีใครเอาไปไว้ที่อื่นไหมอ่ะเท่าที่เช็คมาเท่าที่ถาม เท่าที่คุยมานะก็ก็อยู่ตรงนี้แหละเขาก็อยู่ใน manual แหละ ไม่เคยเห็นไปอยู่ที่อื่นนะคะ นี่คือข้อ สี่จุดสาม